ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รัก คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครูมาพบกับท่านเป็นประจำครับ คลิปนี้เอาใจผู้ที่ชอบวัตถุมงคลประเภทลูกอมกันหน่อย ลูกอมที่จะแนะนำคุณผู้ฟังในคลิปนี้เป็นลูกอมเรียกว่ายอดมหาเสน่ห์ อ้าว ใช้คำว่ายอดมหาเสน่ห์ได้เลยทีเดียวครับ เหตุก็เพราะว่ามีประสบการณ์โด่งดังแล้วก็เด่นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เป็นที่สุด ชื่อก็แปลก การสร้างการทำยิ่งแปลกใหญ่ ลูกอมที่ว่านี้เป็นลูกอมที่เรียกว่าลูกติดแม่ ชื่อลูกอมนะครับ ชื่อว่าลูกติดแม่ อ้าว ฟังชื่อแล้วก็แปลกดีใช่ไหมล่ะครับ ลูกอมลูกติดแม่เนี่ยเป็นวัตถุมงคลขลังทางด้านเสน่ห์เมตตาแรงของพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุพจน์จันทูปโมแห่งวัดศรีทรงธรรมจังหวัดนครสวรรค์ ถ้าเอ่ยชื่อหลวงพ่อสุพจน์หลายๆคนนะที่เคยชมคลิปฟังคลิปในก่อนหน้านี้ก็จะต้องรู้จักเป็นอย่างดี เพราะว่าผมเอ่ยปากว่าหลวงพ่อสุพจน์นี่ท่านเป็นพระเก่ง เป็นพระคมในฝัก ท่านมีเวทวิทยาอาคมสูง วัตถุมงคลของท่านน่ะนะครับ โดยเฉพาะยุคแรกๆ ท่านท้าให้ลองที่วัดอ่ะสมัยนั้นนี่จะไปรับวัตถุมงคลหลวงพ่อสุพจน์ต้องเตรียมไป เตรียมอะไร เตรียมเงิน อ้าว เตรียมเงินนี่แน่นอนอยู่แล้ว เตรียมปัจจัยไปเช่าบูชา เตรียมอะไรอีก เตรียมหลังเอาไว้ <laughs> เตรียมหลังเอาไว้ ไปรับวัตถุมงคลหลวงพ่อสุพจน์ต้องโดนฟันหลังทุกคน นี่ว่าถึงสมัยนั้นนะครับ สมัยที่ท่านเริ่มเป็นที่รู้จักใหม่ๆ จะเอาของดีของท่านเหรอ อ้าว เองใจกล้ามาขอของดีแล้ว เองก็จะต้องมีความกล้าหาญ เองก็จะต้องเคารพครูบาอาจารย์ด้วย ยึดถือครูบาอาจารย์เป็นสรณะ เพราะฉะนั้นต้องลอง วิธีการลองก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกครับ ฟันหลังเลย หลวงพ่อสุพจน์ในสมัยนั้นนะครับ ต้องย้ำอีกทีนึงว่าในสมัยนั้น ดาบซามูไรก็มี หรือจะเอาดาบไทย ดาบแบบเหล็กน้ำพีก็มี อ่า เลือกเอาเลย ดาบซามูไรนี่ขึ้นชื่อด้านความคม ถ้ากำวัตถุมงคลหลวงพ่อสุพจน์เอาไว้ ยึดถือครูบาอาจารย์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งแล้ว โดนฟันหลังเด้งดึงเด้งดึงเลยทีเดียว เรียกว่าฟันไม่เข้า นี่พูดถึงเรื่องมีดเรื่องดาบก่อนนะครับ มีดาบซามูไรนะที่เท่าที่ผมจำได้นะ แล้วก็ดาบเหล็กน้ำพี อ้าว ดาบเหล็กน้ำพี ทำไมต้องมีสองดาบ สามดาบ สี่ดาบ ดาบเหล็กน้ำพีนี่ เขาบอกว่าหลวงพ่อท่านบอกว่า เอาไว้คัดวิชา เออ เองอาจจะสักมาก็ได้ ครูบาอาจารย์เองก็เก่งเหมือนกัน เองอาจจะกินว่าน กินยา อาพัดน้ำมันมาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นดาบเหล็กน้ำพี อาพัดวิชาออกให้หมด คัดวิชาออกให้หมด แล้วก็มาฟันหลัง กำวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุพจน์เอาไว้ ยึดถือครูบาอาจารย์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ฟันก็เด้ง ชึกชึกชึก ยังกับฟันยางรถยนต์อย่างไงอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ หรือจะเอามีดหมอก็ได้นะ มีดหมอของครูบาอาจารย์ท่านกรีดหลังดังแกวกแกวกแกวก เลือดไม่ไหล ยังเก่งก็แค่ยางบอน แมงวันกินไม่ได้หนึ่งอิ่มนะ ก็เรียกว่าสมัยนั้นวัตถุมงคลหลวงพ่อสุพจน์เนี่ย ขึ้นชื่อลือชาทางด้านคงกระพันชาตรี ใครถ้าจะรับวัตถุมงคลของท่านต้องใจถึงสักหน่อยหนึ่งนะ ไปลองซะให้เห็น เห็นแล้วก็จะได้เกิดศรัทธา อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ครูบาอาจารย์สมัยก่อนสมัยเก่านี่ท่านยึดถือมาก เหตุก็เพราะว่าบางทีนะอยู่ห่างไกลครูบาอาจารย์จะต้อง ยอมเคารพนบนอบนับถือครูบาอาจารย์เข้าไปในจิตในใจเลยนะ ถึงจะถือของท่านได้ขลัง บางทีคำสอนครูบาอาจารย์ก็ประมวลเอาไว้ในการประสิทธิ์ประสาทวัตถุมงคลนี่แหละครับ ดังนั้นต้องใจถึงครู ใจมั่นต่อครูถึงจะใช้วัตถุมงคลมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล นี่ว่าด้วยเรื่องของวิชาทางด้านคงกระพัน กันอาวุธ คงกระพันชาตรีของหลวงพ่อสุพจน์จันทุปโม ทีนี้วัตถุมงคลในอีกสาขาหนึ่งในอีกรูปแบบหนึ่ง จำแนกแยกแยะพระพุทธคุณไปได้ในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์ หลวงพ่อสุพจน์นี่ไม่เป็นสองรองใครในแผ่นดิน จำคำทนายชาติราชครูเอาไว้ วัตถุมงคลทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ของท่านไม่เป็นสองรองใครในแผ่นดินนี้ ก็ยกตัวอย่างลูกอมลูกติดแม่นี่ยังไงล่ะครับ เออ ลูกอมลูกเล็กๆ ถักเชือกหุ้มเชือกตามแบบฉบับโบราณ คุณจะเห็นว่าการถักการหุ้มเนี่ยคล้ายๆกับแหวนพิรอดถักของท่าน ท่านชอบสร้างชอบทำวัตถุมงคลในรูปแบบโบราณโบราณนะ ครูบาอาจารย์โบราณเก่าๆสร้างแบบนี้ทำแบบนี้ หลวงพ่อสุพจน์ท่านก็สร้างก็ทำ ตามแบบตามแผนครูบาอาจารย์มาไม่มีผิดเพี้ยน ชื่อลูกอมลูกติดแม่เนี่ยโอ้โหพลิกตำราดูเถอะครับไม่มีหรอกนะ <laughs> ไม่มีผมไปพลิกตำราดูแล้วเอ๊ะชื่อลูกอมลูกติดแม่แต่ตำราทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ ชั้นสูงท่านจารย์จารึกครูบาอาจารย์ยุคก่อนยุคเก่าท่านบอกว่า วัตถุ ที่นำมาสร้างเป็นของอาถรรพ์ทางด้านเมตตามหาเสน่ห์หนึ่งในนั้นคือรอยเท้าลูกอ่อน ร้องไห้ตามหาแม่นี่ มีจารจารึกเอาไว้บอกเอาไว้ชัดเจนรอยเท้าลูกอ่อนร้องไห้ตามหาแม่เอามาเป็นอีกหนึ่งวัตถุอาถรรพ์ในการสร้างวัตถุมงคลทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ ด้วยเหตุนี้แหละครับลูกติดแม่ของหลวงพ่อสุพจน์ จึงเป็นเครื่องรางชื่อแปลก ชื่อแปลกจริงๆคำว่าลูกติดแม่เนี่ยแต่ว่าเน้นอิทธิคุณในเรื่องเมตตา เรียกได้ว่าเมตตาแรงสุดๆเลยทีเดียว ท่านให้เอาดินรอยเท้าลูกอ่อน ที่ร้องไห้ตามหาแม่นี่ของสำคัญนะครับ ในสมัยใหม่เนี่ยอ่ะ เราก็ถ้ารู้ถ้าเห็นแบบนี้ถ้าได้ฟังอย่างนี้ก็เฉยๆ เหตุก็เพราะว่าเรารู้ไม่ถึงครูนะครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้เอารอยเท้าลูกอ่อนที่ร้องไห้ตามหาแม่ เก้ารอย มาพรีมาสร้างมาทำเป็นลูกอมนี้ เมื่อจะเอาต้องพรีแล้วก็ขอกับพระแม่ธรณี ซึ่งเป็นแม่ใหญ่ เสียก่อนนี่คำนี้สำคัญนะครับไม่ใช่ได้รอยเท้ามาแล้วมาม้วนมาเลยปั้นเป็นลูกกลมๆมาเลยปั้นเป็นก้อนมาเลยอันนั้นก็ยังไม่ถูกต้อง ต้องพลีต้องขอกับพระแม่ธรณีซึ่งเป็นแม่ใหญ่อ้าวคำว่าแม่ใหญ่เป็นยังไง หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามท่านบอกว่า มนต์บทหนึ่งชื่อมนต์พระพุทธเจ้าชนะมาร อัญเชิญนางพระธรณีมาช่วย ถ้าไม่มาอกแตกตายนี่ พระแม่ธรณีนี่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับเรา ท่านเนี่ยผมคุณคนที่เรารักคนที่เราชอบ เท้าติดดินเรียกได้ง่ายๆว่าตีนเหยียบดินเนี่ยรับรองว่าอยู่ในการดูแลของนางแม่พระธรณีทุกผู้ทุกคน ลูกติดแม่นี่เขาบอกว่าใครจะไปรักใครชอบใครหลงไหลกันอย่างไรก็ต้องเหยียบดิน ดินก็คือพระแม่ธรณีนะเอามาผสม กับใบรู้นอนทั้งเจ็ดอ่าใบรู้นอนทั้งเจ็ดนี่ก็เป็นเคล็ดลับเหมือนกันที่จำได้ก็มี ใบมยราบหิ่งหาย แล้วก็ใบไม้มงคลรู้นอนรวมแล้วเจ็ดชนิดมีเคล็ดลับว่ารักใคร่หลงไหล ไม่รู้หลับรู้นอนไม่รู้ตื่นรู้ตามคือรักใคร่หลงไหลเมตตาอยู่ตลอดกาลเวลาโอ้โหคุณผู้ฟัง ใบรู้นอนทั้งเจ็ดนี่ผมเล่าแทรกนิดหนึ่งนะครับใบรู้นอนทั้งเจ็ดเนี่ย ครูบาอาจารย์ในยุคก่อนยุคเก่าหลายสำนักท่านให้เด็ดมาแล้วก็ผสมว่านยามงคล ตามแต่ละสำนักจะกำหนดแยกแยะออกไปแต่ใบรู้นอนทั้งเจ็ดเนี่ยท่านให้คั้นน้ำแล้วมาผสม ทาที่ไหน ทาที่ตัวผู้สัก หรือว่าผสมในหมึกสักหรือว่าผสมแล้วก็เอามาทาที่ตะกรุดสุดขลังของแต่ละสำนักแต่ละสำนักผสมเป็นผงก็ได้หรือว่าจะเอามาทาที่รอยเชือกรอยควั่นของตะกรุดที่ลงรักก็ได้มีคุณวิเศษคือปลุกให้รู้ตัว มีคุณวิเศษคือ ป้องกันภัยได้มีคุณวิเศษคือไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยและแวงและวางภัยให้ได้นี่คุณวิเศษของใบรู้นอนทั้งเจ็ดหลวงพ่อสุพจน์นี่ท่านเป็นพระเกจิ ยุคปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าร่วมสมัยแต่ถ้าว่าท่านศึกษาเวทวิทยาอาคมจากครูบาอาจารย์ยุคก่อนยุคเก่า เหตุนี้ท่านจึงเอาใบรู้นอนทั้งเจ็ดเนี่ยเอามาผสมสร้างเป็นลูกอมลูกติดแม่ด้วยยิ่งไปกว่านั้นนี่ผมบรรยายให้ท่านฟังนะครับบรรยายให้ฟังว่ามีรอยเท้าลูกอ่อน ร้องไห้ตามหาแม่เก้ารอยใบรู้นอนทั้งเจ็ด แล้วที่สำคัญเพิ่มขึ้นไปอีกคือขณะที่ปั้น เป็นผงคุลีเป็นผงเป็นลูกอมหลวงพ่อท่านได้บริกรรมพระคาถาบท บทอะไรทราบไหมครับบทนี้สำคัญคือพระคาถาบทพระพุทธเจ้าเรียกนางภิกขุณี อ้าวพระคาถาบทนี้มีอยู่จริงนะถ้าคุณไม่เชื่อลองไปหาตำรับตำราเก่าๆตำราของท่านอาจารย์เทพสาริกบุตรก็ได้นะชื่อว่าบทพระพุทธเจ้าเรียกนางภิกขุณีเข้าใจว่าจะอยู่ในบทณ ร้อยแปดหรือว่าในบทวิชาอาถรรพ์ผมจำไม่ได้สนิทซะแล้วนะแต่ว่าพระคาถาบทนี้คุณเอ๋ยสุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดทางด้านไหนคงไม่ต้องเอ่ยไม่ต้องบอกไม่ต้องกล่าวให้ท่านได้รับรู้รับทราบเพิ่มไปอีก แต่เอาเป็นว่าของวิเศษลูกติดแม่ของหลวงพ่อสุพจน์เนี่ย ขณะปั้นขณะสร้างขณะทำก็บริกรรมพระคาถาโดยเฉพาะพระคาถาบทเก่งพระพุทธเจ้าเรียกนางภิกษุณีนี่แหละครับถักเชือก หุ้มชุบรัก มีเคล็ดลับอีกว่าเปียกก็รักแห้งก็รักคือจะยากดีมีจนอย่างไรก็จะต้องรัก รักแม้รูปร่างหน้าตาอย่างไรก็จะต้องรักเออเอาสิคือรักแบบถอดจิตถอดใจมอบให้เลยเหตุนี้แหละครับลูกอมลูกติดแม่ของหลวงพ่อสุพจน์จันทูปโม จึงเป็นวัตถุมงคลขลัง เรียกว่าสุดขลังเลยก็ได้เออจริงๆนะ ผมเล่าให้ฟังนิดนึง ลูกติดแม่ของหลวงพ่อสุพจน์เนี่ยอ่ะผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า เคยมอบให้กับ คนที่อาภัพรักคนนี้นะอาภัพรักมากเพราะว่า แกเป็นคนเฉยเฉยชาชาอายุมากกว่าผมอีกนะคนนี้ แกเป็นคนเฉยเฉยชาชาแล้วก็ฐานะ ทางบ้านการเงินก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก ผมก็ลองของเอาลูกอมลูกติดแม่เนี่ยนะครับของหลวงพ่อสุพจน์โอ้ยผมได้มา พอสมควรแหละขอท่านท่านก็เมตตาเสกเพิ่มให้หลวงพ่อสุพจน์นะ ก็มันลูกอมมันเยอะ เราจะแขวนเองก็แหมจะเต็มเอวซะก็เปล่าๆก็มอบให้คนนี้ไปขออนุญาตเรียกว่าพี่เฉยแล้วกันแกเป็นคนเฉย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 ชาชา รู้ไม่เท่าทันคนน่ะเอาง่ายๆโดนเขาหลอกง่ายแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแกไปชอบผู้หญิงคนไหนนะไปชอบผู้หญิงคนไหนชอบนักร้องไอ้นักร้องนี่นักร้องอะไรพวกนี้แกก็โดนหลอกอยู่แล้วล่ะเป็นเรื่องปกติไปชอบแม่คงแม่ค้าโดนหลอกหมดโดนหลอกหมายความว่ายังไงโดนหลอกให้โอนตรงโอนตังพี่โอนตังหน่อย บางทีเหมือนเขาบอกแหละเสียเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับแต่คนนี้แก แกขยันนะแต่เป็นคนเฉยและเป็นคนรู้ไม่เท่าทันคน แกก็โดนแบบเนี้ยโดนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยบางทีแกทำงานอยู่ใกล้ๆกับผมเนี่ยนะที่ทำงานแก ถ้าวันไหน หน้าเศร้าๆโดยเฉพาะหน้าเศร้าในช่วงเงินเดือนออกเนี่ยรู้เลยโดนโดนหลอกอีกแล้วโดนผู้หญิงหลอกอีกแล้วนะนี่เล่าให้ฟังเพราะว่าคุณผู้หญิงนี่ก็ไม่ใช่แบบนี้ทุกคนนะครับบางคนนี่เขาก็เป็นคนที่น่ารักก็มี วันหนึ่งพี่เฉยแกรู้ข่าวว่าผมเนี่ยชอบวัตถุมงคลที่จริงแกก็รู้แหละแต่ว่าแกไม่ได้สนใจวัตถุมงคลแกคิดว่า แกทำซื่อๆใช้ความดีใช้ความขยันผู้หญิงคงจะชอบอะไรแบบเนี้ย วันหนึ่งแกมาขอของดีผมผมก็อ้าวลูกติดแม่สิครับ ที่ผมแขวนอยู่เนี่ยอ่าอยู่กับตัวเลยผมก็มอบให้ไป มอบให้ไปก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับเพราะว่า ของเรามีของเราพอมีก็มอบให้ไปนะแล้วก็สงสารแกด้วยเพราะว่า มีคนมาเล่าให้ฟังบ่อยๆว่าแกเสียรู้คนนั้นคนนี้มอบให้ไปแล้วก็บอกว่าพี่ สอนซะด้วยนะพี่เงินมันหายากนะพี่ว่าเงินหาง่ายไหมเงินหายากนะอย่าไปให้ใครเขานะถ้าเขารักเราจริงเขาต้องไม่พูดเรื่องเงินถ้าเขารักเราจริง เขาต้องเป็นฝ่ายเลี้ยงเราสิพี่นี่ผมว่าอย่างนี้นะ <laughs> แทนที่พี่เฉยจะไปเลี้ยงคนอื่นอ่าถ้ารักเขาอ่ะถ้าผู้หญิงมารักเราอ่ะเขาก็ต้องมาเลี้ยงพี่เฉยสิผมก็ว่าประมาณนี้ซึ่ง ผมก็ยึดถืออย่างนี้ตลอดนะครับแล้วก็เป็นจริงอย่างนั้นจริงๆหมายความว่า หลังจากนั้นพี่เฉยแกก็ไปตกหลุมรักอ่าแม่ม่ายคนหนึ่ง เป็นข้าราชการแต่ทว่าออกจากราชการแล้วมาขายของมาค้าขายขายอาหาร เข้าใจว่าจะขายยำอะไรนี่แหละมีเรือพ่วงสองลำมีลูกติดสองคนนะโหชีวิตเหนื่อยมากแต่ว่าแม่ม่ายคนนี้แกเป็นคนขยัน พี่เฉยแกก็ไปตกหลุมรักทีนี้คนเราเนี่ยวาสนามันต้องกันอะอะไรที่ว่ายากก็ได้ง่ายอะไรที่ว่าไม่ได้ก็กลับได้โดยเร็ว พี่เฉยแกก็ใช้ความดีเนี่ยบวกกับลูกติดแม่ต้องให้เครดิตนะครับลูกติดแม่ของหลวงพ่อสุพจน์จันทุปโมเนี่ย ชนะใจผู้หญิงได้เออชนะใจได้ก็ปรากฏว่าอยู่ครองคู่กันเป็นสามีภรรยาในยุคนั้นนะผมกับแฟนเนี่ยก็จะได้ยำ <laughs> ได้รับยำจากแฟนพี่เฉยบอยแทบจะทุกอาทิตย์แหละครับเขาจะยำของดีๆมาให้กินอ่ะก็ถือว่าเป็นของสมนาคุณไป นี่เล่าให้ฟังแล้วก็มีคนมีประสบการณ์หลายคนจากลูกติดแม่ของหลวงพ่อสุพจน์จะไม่ขลังได้ยังไงล่ะครับคุณผู้ฟัง ก็สร้างจากของดีของอาถรรพ์ทั้งนั้นเลยนะลูกรอยเท้าลูกอ่อน ร้องไห้หาแม่อ่ะใบรู้นอนแล้วก็มวลสารของมงคลทางด้านเมตตาของหลวงพ่อสุพจน์อีกนะครับ มาปั้น ในขณะปั้นก็ใช้พระคาถาพระพุทธเจ้าเรียกนางภิกขุณีอ้าวคุณคิดดูสิดีซ้อนดีซ้อนดีซ้อนดีดีทับถมทับถมไปเรื่อยๆนี่ผมจึงบอกว่าลูกติดแม่ของหลวงพ่อสุพจน์เป็นสุดยอดวัตถุมงคล ขลังทางด้านเมตตามหาเสน่ห์อย่างที่สุดที่นำมาแนะนำให้ท่านได้รับรู้รับทราบในคลิปนี้ครับ ถ้าท่านฟังแล้วเอออยากได้ของดีแบบนี้บ้างอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นการบูชาของที่สร้างตามตำรับตำราโบราณจริงๆนะของหลวงพ่อสุพจน์จันทุปโมเนี่ยรับรองว่าไม่มีผิดหวังเลยทีเดียวถ้าอยากได้ท่านกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ติดต่อสอบถาม เช่าบูชาได้โดยสะดวกครับคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากผมขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา
ศัตรูบีทาวินาสันติ
ศัตรูบีทาวินาศสันติ
ผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ